ดูนะครับ
เฮ้ยมันไม่เป็นไงหรอกติดเบ็ดไปแล้วนะ
โอ้ติดไปแล้ว
ยาว อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมเจอผมอีกแล้วนะครับ
เจกบอีกแล้ว
กบบ้านสวนนะครับ อ่าผม มากู้กระโจมมุ้งนะครับนี่ผมดักไว้แต่มาวะตอนเย็นนะครับ
เจกบ
เออ
เออเขาดักเองเขาก็ต้องรู้นะว่าเก็บแบบไหนเนาะ
อืมเขาเป็นคนดักเองเขา
อืม
นี่ครับ
โอ้โหย
โอ้ย
โอ้ย
โดนครับ
โอ้ย
โอ้ยนี่มันลูก
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเอาไปแล่นคืนนี้ดิฟ้าอาจารย์โกโอ้เสียดายเอาไปทงกระบาลที่หายอ่ะ
โอ้ ย
นี่นะครับ
เหมือนกันเอาไปแล่นที่บ่อน่ะแจ๋วเลยเนี่ย
ตายไม่มีแต่ลูกปลานะ
เฮ้ยถอดกรอบเลยโจ๊ก
นี่นะครับ
ได้เจอทำไม่เจอผู้หยัน
ผมวางไว้หัวเดียวนะครับนี่ครับโอ้โหปลาเข้าบานเลยครับนี่ครับ
ตาย
กับข้าวเย็นนี้นะครับ
โอ้
นี่ครับ โอ้โหปลานิลล้วนๆ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยลูกอย่างนั้นเลยอ่ะ
เลยนะครับปลานิลครับ
โอ
ใช่เฮ้ย้ทำเยอะแล่น
มันไม่มีกุ้งเข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยไปเยอะแล่นไปแล่นที่บ่อที่ฟ้าเว้ยเนี่ยโอ้จะกบเอาเบ็ดไปหา
เนาะ
กำลังเทปลาออกนะครับเดี๋ยวผมจะไปวางอีกรอบนะครับเดี๋ยวตอนเช้าผมจะไปดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
เจ้าเด้อไปเยอะแล่น เยอะแล่นเจ้าได้ช็อตไหนเนาะเจ้าเนาะ
อืม
ได้อะไรอะไรกี่ขั้นอ่ะ
เก้าเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบต้องปีนบกว่ะครับ ถ้าเป็นเหยื่อแล่นไม่ได้ เหยื่อแล่นต้องเอาที่ลงโหล ใช้เป็นเรือเหยื่อแล่นนะครับ แบกที่หน่อยครับแบกที่หน่อยครับ อ่าผมก็ไม่ได้ธงให้เห็นทุกตานะครับอ่าผมขอธง ตานี้นะครับ ตาสุดท้ายก่อนนะครับขอ ธงปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนผมมากู้อีกทีนะครับตอนมืดๆนะครับ ขอธงขอตัวธงปลาก่อนครับ
ตอนนี้ก็ ถึงเวลาเดินทางนะครับ ยามค่ำคืน
เอาละผ้าดีผิดเนี่ย อันแรกมันเก่งหรอก
ตรงไหนตรงนี้ป่ะ
โอ้ยงูเหลือมอยู่ใกล้เบ็ดผมนะครับนี่ครับ
ไหนอ่ะ ไหนวะน่ะ
โอ้ยงูเหลือมตัวเบลอเลยครับดูครับลายพ้อยเลยครับงูเหลือมครับเนี่ย
โอ้ยแล้วใครจะกล้ากู้อ่ะ
นี่ครับงูครับ
จับไป
นี่นี่
จับเลยมันไม่เป็นไงหรอกติดเบ็ดไปแล้วนะ
โอ้ติดไปแล้ว
ยาวยาวหนุนนึก
ไปแล้วไปหายแล้วโอ้ยตัวสองโอ้ยตัวเดียวดีกว่า
ไปแล้ว
ยาวประมาณ เติมดูหน่อยต่อมีก็มีต่อไว้มีก็ไว้เช่า
ค่อนข้างมืดนิดหนึ่ง
แล่นอยู่ยังแล่นอยู่ ครับพอดีเจอนกครับ
เอ้า
จับนกครับ
นี่จับลงจับมันนี่
นกครับนก นกครับ ไม่รู้นกอะไรนะครับยังไม่เห็นนะครับ นกครับนกนก
เฮ้ยแรงมาแล้วว่าเราเอามือปิดตาไว้เว้ยชนตาเราเจอชนตากูเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย เออ เออ
ลอยหัวค่ำ ฟาวนะครับไม่มีปลาติดเบ็ดเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าอีกทีครับ ว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับเอาครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้านะครับ เช้าวันใหม่ครับ มากู้เบ็ดดูเบ็ดกันนะครับ นี่ครับตอน ตอนเช้าบรรยากาศครับ วัดตาดูปลาอยู่ว่าครับนี่ครับ คันจมน้ำเลยครับ เดี๋ยวผมลงไปดูครับ ลุ้นกันครับปลาอยู่ครับ ดูนะครับปลาช่อนครับ ดูนะครับ
โตเลย
ช่อนครับนี่ครับ อยู่ครับนี่ครับ โดนแล้วครับเช้านี้ครับหมานครับหมานครับ นี่ครับผลงานมาแล้วครับเช้านี้ครับ ไปดูต่อครับ ว้าวนะครับคันสุดท้ายไม่มีตัวนะครับ ผมมาทงปลาช่อนคืนนี้ก็ได้ปลาช่อนไปหนึ่งตัวนะครับไว้ติดตามติดชมคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ